สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอ่า วันนี้นะครับเราจะมาสอนสร้างกระท่อมนั่นเองนะครับ ซึ่งกล่องนี้ไม่เกี่ยวนะ กับครกด้วย อ่า ไม่เกี่ยวนะครับ โดโดก็ไม่เกี่ยวนะ อ่า เดี๋ยวจะเอาลงคลิปหน้านะครับ สอนสร้างกระท่อมนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ อ่า วันนี้เราจะมาสอนสร้างกระท่อมนั่นเอง นี่ก็จะเป็นกระท่อมบ้านผมนะครับ ซึ่งวิธีสร้างเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตามตารางนะ มันก็จะมีบอกอยู่นะครับ โอเคนะครับผม นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะ ซึ่งผมยังไม่มีเลย อ่า ซึ่งผมก็ยังไม่มีนะ อ่า อืม ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะมาสอนสร้างกันนะครับ ว่ามันทำยังไงบ้างนะครับ วิธีสร้างเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้าง อ่า เริ่มจากอันแรกเลยนะครับ พื้นบ้านนะ อ่า โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ซึ่งวิธีสร้างนะครับ ก็จะมีตั้งแต่สำหรับสไตล์ผมนะ ก็จะมีตั้งแต่เลเวลสี่จนถึงเลเวลห้านะครับ แต่ถ้าเป็นสไตล์คนอื่นเนี่ย น่าจะเป็นเลเวลสี่จนถึงเลเวลเจ็ดนะครับผม อ่า อ่าบึ๊บ อืม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ต่อมานี่ก็จะได้ยินเสียงโดโด้ด้วยนะครับผม โดโด้ขี้อีกละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอแป๊บหนึ่งนะ อ่า มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนวิธีกันเลยครับ เริ่มจากอันแรกเลยครับ พื้นบ้าน อ่า พื้นบ้านก็จะมี ไม้แทชยี่สิบอัน ไม้วูดหกชิ้น ไม้ไฟเบอร์สิบห้าชิ้น ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ โอเค ไปอันต่อไปเลยนะฮะ อืม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ คือผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษไง อ่า ก็กดติดตามด้วยนะ นี่ได้สาระนะ อ่า ต่อไปที่ใส่ประตูครับ ก็จะมีไม้แทชแปดชิ้น ไม้วูดหกชิ้น แล้วก็ไม้ไฟเบอร์ อันนี้นะครับ ไม้ไฟเบอร์หกชิ้น อ่า ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นผนัง เอ้ย ประตูก่อนนะ เอา เอาประตูก่อนก็ได้นะครับ อืม กดประตูดิ ประตูก็จะมีไม้แทชเจ็ดชิ้น ไม้ไฟเบอร์สี่ชิ้นครับผม ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นผนังบ้านนะครับ สำหรับสไตล์ผมนะ ก็จะมีไม้ไฟเบอร์สิบชิ้น ใช่ไหม เออ